การปรับแต่งคุณสมบัติชั้นข้อมูลสัญลักษณ์แบบค่าที่ไม่ซ้ำด้วยโปรแกรม Quantum GIS เมื่อเปิดข้อมูลขึ้นมา ให้เลือกที่ชั้นข้อมูล เลือกที่เมนูชั้นข้อมูล เลือกที่คุณสมบัติ แบบตัวอักษรให้เลือกค่าที่ไม่ซ้ำ ฟิลที่ใช้จำแนก ให้เลือกเป็นอำเภอทีหรืออำเภอชื่อไทยนั่นเอง จากนั้นคลิกที่ปุ่มจัดกลุ่ม ถ้าต้องการสุ่มสี ให้เลือกที่สีแบบสุ่ม จะทำการสุ่มสีไปเรื่อย หรือถ้าไม่ต้องการสี ให้คลิกที่ปุ่มล้างสี ตัวนี้จะเป็นการยกเลิกการจัดสีทั้งหมด เราสามารถกำหนดสีได้ด้วยตนเอง โดยการคลิกที่ชื่อแล้วก็คลิกที่ช่องสีได้เลย สามารถคลิกเปลี่ยนสีได้ นอกจากจะเปลี่ยนสีได้ยังสามารถเปลี่ยนลวดลาย หรือว่าเปลี่ยนเส้นได้นะครับ ตัวนี้ เราสามารถกำหนดเองได้ จากนั้นในช่องด้านบนเราสามารถใส่การจำแนกได้ หรือเป็นการจัดกลุ่มว่าตัวนี้เป็นกลุ่มอำเภอ หรือถ้าไม่ต้องการเราก็สามารถลบการจำแนกออกได้ สามารถเพิ่มการจำแนกเองได้ ตัวนี้ก็ให้คลิกที่ปุ่มโอเคเพื่อดูผลการจำแนกนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับการจำแนกสัญลักษณ์แบบค่าสีที่ไม่ซ้ำ